เราต้องไปเช็คความพร้อมเบื้องต้นในการที่เราจะเดินทางนะครับผมที่เราจะควรตรวจเช็คก็คือ
อ่า ค่ะ
น้ำยาหม้อน้ำ ห้องไหม ยุบไหม น้ำมันเบรกสภาพสีเป็นยังไงครับผม
ค่ะ อืม
เช็คเบื้องต้นแล้วก็ระบบช่วงล่างมีลูกมงลูกหมากหลวมไหมผ้าเบรกเหลือเยอะแค่ไหนเพราะว่าถ้าเราเดินทางไกลโดยเฉพาะขึ้นเขาขึ้นดอยนะครับเบรกจะใช้จะทำหน้าที่บ่อยมาก
ค่ะ ค่อนข้างหนัก
ค่อนข้างหนักใช่ครับ
แล้วอันนี้กำลังจะตรวจเช็คอะไรเหรอคะช่าง
อ่าอันนี้คือเช็คช่วงล่างลูกค้าแจ้งมาว่า เวลาขึ้นเนิน
อือฮึ
ด้านหลังมีเสียงดังอันนี้เราก็จะเช็ค
ค่ะ
ให้ลูกค้า ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยถ้าเกิดว่ามีตัวไหนหลวมหรือว่าชำรุดเราก็จะได้แจ้งลูกค้าคือช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้เลยครับเราเช็คให้ฟรีสิบสี่รายการครับ
อ๋อ มีโปรโมชั่นเช็คฟรีสิบสี่รายการใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ว้าว อันนี้คือเช็คช่วงล่างก็คืออยู่ในหนึ่งในเช็คสิบสี่รายการไหมคะช่าง
ใช่ครับ
ช่างคะเช็คอะไรบ้างคะระบบช่วงล่างที่ที่บอก
ระบบช่วงล่างก็คืออ่าระบบบังคับเลี้ยวระบบการทรงตัวการทรงตัวก็คือพวกโช้คอัพบังคับเลี้ยวก็คือลูกหมากคันชักคันส่ง แล้วก็ระบบอ่าการห้ามล้อก็คือระบบเบรก นะครับ
อันนี้ช่างก็คือเช็คหมดเลย
เช็คหมดเลยครับเราเช็คให้หมดเลยครับผมก็คือหลักๆเพื่อเตรียมพร้อมในการเดินทางครับผม
ยอด เราเรื่องผ้าเบรกอย่างเงี้ยค่ะช่างให้ความรู้หน่อยได้ไหมว่าผ้าเบรกเนี่ย
ผ้าเบรกเนี่ยเราก็จะตรวจเช็คให้ลูกค้าเนี่ยว่าความหนาเนี่ยเหลือประมาณกี่มิลสภาพของผ้าเบรกเนี่ยแตกร้าวไหมหรืออ่าเนื้อของผ้าเบรกเนี่ยมันเกิดการสีดไหมหรือว่ามันไหม้ไหมเพื่อความปลอดภัยเนี่ยเนื้อของผ้าเบรกเนี่ย ควรที่จะหนากว่าเนื้อของแผ่นเหล็ก
ก็จะมี
อย่าลืมว่าผ้าเบรกเนี่ย
แปด
จะมีส่วนผสมของกาวที่ติดอยู่กับแป้นเหล็กเกิดว่าผ้าเบรกบางยิ่งบางเท่าไหร่โอกาสที่มันจะแตกร้าวหรือว่ามันจะร่อนเนี่ยมันก็ง่ายครับ
ตัวเหล็กก็
ค่ะโอเคค่ะ
แต่เรามีแน่
ช่างค่ะแล้วถ้าเช็คระบบแอร์ต้องเช็คตรงไหน
ก็
ไม่ละ
อย่างอันดับแรกเช็คดูพัดลมทำงานครบทั้งสองตัวหรือเปล่า
นี่คือพัดลมหม้อน้ำใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
มันมันพ่วงทางหม้อน้ำครับแผงแอร์
ค่ะ
มันต้องระบายความร้อนดูดออกจากข้างหลังครับ
แล้วระบบแอร์นี่เช็คอะไรบ้างคะหลักๆที่ช่าง
ก็เช็คพวกน้ำยงน้ำยาอะไรพวกเนี้ยครับ
น้ำยา
ปรับน้ำยาเช็คน้ำยาแอร์เช็คเรื่องความร้อนเช็คดูแรงดันคอมพิวเตอร์ว่ามันสูงหรือต่ำ
ค่ะ ค่ะ
ว่าคอมพิวเตอร์มันแรงอัดมันกำลังอัดยังดีอยู่ไหมเช็คเบื้องต้นครับ
ค่ะ
ก่อนออกเดินทางเราควรตรวจเช็คช่วงล่างระบบเบรกระบบหล่อเย็นของเหลวต่างๆนะครับแล้วที่สำคัญหลังกลับจากเดินทางแล้วเราก็ควรที่จะมาเช็คพวกระบบเบรกอีกครั้งหนึ่งเพราะลูกค้าบางท่านเดินทางไกลทางที่ไปเนี่ยเป็นขึ้นเขาขึ้นดอยขาไปผ้าเบรกอาจจะดูเหลือเยอะขากลับมาเนี่ยผ้าเบรกอ่ะอาจจะหมดได้เพราะว่าบางท่านเนี่ยขับไม่เข้าใจหรือว่าไม่รู้วิธีในการเบรกในการขับขี่ขึ้นเขาขึ้นดอยว่าควรจะเบรกยังไงการเบรกไม่ควรใช้เบรกอย่างเดียวเราควรใช้การเชนเกียร์ช่วยเพื่อลดภาระของเบรกป้องกันเบรกไหม้หรือเบรกฝีดที่ภาษาช่างเขารู้กันนะครับผม
แต่ทางที่ดีเลยก็คือเอามาเช็คหลังเดินทางก็ดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ควรที่จะมาเช็คอีกรอบหนึ่งเพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยครับผม
ค่ะใช่ขอบคุณค่ะ